รู้หรือไม่การรับประทานสตอเป็นประจำจะเกิดผลดีกับร่างกายอย่างไรบ้าง วันนี้เรามีคำตอบมาฝากครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY หนึ่งในผักพื้นบ้านของภาคใต้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อย มักถูกนำไปขึ้นโต๊ะอาหาร หรือนำไปเป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ใช้ในการประกอบอาหารหลากหลายชนิด แต่ไม่เพียงคนไทยเท่านั้นที่นิยมชมชอบในการรับประทานสตอ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นอินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ลาว พม่า สิงคโปร์ ก็ต่างชื่นชอบเช่นกัน ส่วนใครที่รับประทานสตอเข้าไปแล้ว หลังรับประทานมักจะมีกลิ่นปาก ซึ่งเราสามารถกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นี้ได้ โดยการรับประทานมะเขือเปราะตามไปประมาณ สองถึงสาม ลูกครับ ก็จะช่วยในการดับกลิ่นเหม็นเขียวของสตอได้ในระดับหนึ่ง สำหรับผู้ที่รับประทานสตอเป็นประจำ ขอบอกว่าท่านเป็นคนที่โชคดีมากๆครับ เพราะว่าสตอนั้นอุดมไปด้วยประโยชน์และสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพมากมายครับ สตออุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ธาตุแคลเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม วิตามิน ซี ซึ่งวิตามินและแร่ธาตุเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้น ยกตัวอย่างประโยชน์ดีๆจากสตอ ช่วยในการบรรเทาอาการซึมเศร้า สตอจะมีทริปโตเฟน ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นสารเมลาโทนิน ช่วยบรรเทาอาการวิตกกังวล อาการเครียด ส่งผลให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย อารมณ์ดีนั่นเอง ประโยชน์ข้อต่อมาช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคโลหิตจาง สตออุดมไปด้วยธาตุเหล็กครับ ที่ช่วยเสริมสร้างฮีโมโกลบินในเลือด ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคโลหิตจาง ประโยชน์ข้อถัดมาลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิต สตอจะมีธาตุโพแทสเซียมสูง และมีความเค็มต่ำ จึงมีสรรพคุณที่ช่วยในการลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิต และโรคหลอดเลือดสมอง ประโยชน์ข้อถัดมารักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด การรับประทานสตอระหว่างมื้ออาหารจะช่วยในการรักษาระดับของน้ำตาลกลูโคสที่อยู่ในระดับสูงขึ้น ประโยชน์ข้อถัดมาช่วยในการบรรเทาอาการท้องผูก สตออุดมไปด้วยไฟเบอร์จำนวนมาก ที่ช่วยฟื้นฟูลำไส้ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรเทาอาการท้องผูก นอกจากนี้ยังช่วยในการบรรเทาอาการเสียดท้องได้อีกด้วย ประโยชน์ข้อถัดมาช่วยในการบำรุงสมอง มีงานวิจัยบางชิ้นครับที่ระบุเอาไว้ว่าสตอนั้นอุดมไปด้วยโพแทสเซียมที่ช่วยในการเรียนรู้ เพิ่มความจำ บำรุงสมอง และยังช่วยในการกระตุ้นให้สมองตื่นตัวอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่าสตอจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่ก็ควรรับประทานแต่พอดีนะครับ ซึ่งหากรับประทานบ่อยหรือว่ามากจนเกินไปก็อาจจะเกิดโทษกับร่างกายได้ ส่วนผู้ที่มีโรคประจำตัวก็ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย สำหรับเพื่อนๆ ชอบรับประทานสตอบ้างหรือไม่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตาม และแชร์เรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก สวัสดีครับ